อย่าตัดคุณก็ยังไปตัดอีกเนาะ
เย้แม่กินขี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 ้
รู้สึกว่าเขาจะภูมิใจมากกว่าแฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคก็เออถ้าคุณภูมิใจผมก็ผมก็ไม่ว่าหรอกนะ
อุ้ย น้องวัวเลี้ยงวัวไหม
ไม่เลี้ยงผมจะผมจะย่างทิ้งเนี่ย
แหวแหวแหว
เอาไปได้สักสองตัว ส่วนตัวนี้ผมขอ
แล้วผมจะอุ้มไปไง
มันใช่ฟาง
ไม่มี แล้วคุณที่ฆ่าน้อง
ก็ไม่ได้หนังมันในเนื้อเนื้อย่างอะฟรีๆอ่ะ
งั้นคนนั้นเดี๋ยวผมไปหาของในบ้านก่อนนะ
คุณก็ไปเอาฟางดิ
ฟางในบ้านนะ
หน้าบ้านไม่ได้บ้าน หน้าบ้านมี
ใน ในบ้านมีไหม
อืม ตัวมันเอ้ยตัวหายไปไหนเนี่ย
อ๋อที่เราปลูกข้าวใช่ไหม
เอาคุณฆ่าไปแล้วเหรอตัว
ไม่ได้ฆ่าคุณไงหนู
ผมฆ่าไปตัวเดียวมันมีสามตัวเนี่ย
ผมไม่ได้ฆ่า
รีบมาแล้วรีบกลับไป คุณเอาฟางธรรมดาเลยไม่ไม่ใช่ข้าวนะไม่ใช่ขนมปังนะถ้าคุณขนมปังไม่เอานะ บอกเลยว่า
มันมัน
ไม่ตาม
คาบไง
ก็ไม่ไม่ต้องครับ หมายถึงแบบเป็นข้าวอ่ะ
อ๋อ ฟัง
เออเออก็ขอโทษผมผมสืบความหมายผิดนะครับ เออมันคือข้าว เป็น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 พวงอ่ะ ที่มาเป็นเป็นเป็นพวงนั่นอ่ะ
โบล นั่นน่ะมีทั้งสาม
เออสองตัว ผมฆ่าไปสี่หนึ่งตัวเหลืออีกสี่ตัว
เอามาไอ้ควาย
รอดประชากร
ควายมา มันแย่งขี้ผม
เฮ้ย
แย่งขี้ผมแม่
ไอ้
แย่งขี้ผม
มันเลยมันเป็นไรเนี่ยเจ้างัวนี่
แย่งขี้ จะ
งอสมชื่อเลย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อื ไปแล้ว
แล้วใครจะทำฟาร์ม
เวลจริงๆก็คุณเข้าไปคอกไก่ก็ได้ หรือว่าทำหลุมหลุม
อ๋อหรือว่าพันนี้ไหม
หรือทำหลุมนี้พี่ไผ่ก็ได้
หรือว่าพันนี้ไหม
นี่นี่ไผ่ให้ให้งัว
ให้มันอยู่ผสมกัน
ข้าเกลียดท่านฝนบังอาจทำอย่างนี้ได้ไง
หรือว่าพันนี้ไหม
ผมจะทำผมกำลังผมจะทำไอ้นี่อยู่เลยโอ
หรือว่าไก่อยู่ในบ้านแล้วก็
้
งัวมันอยู่ข้างนอก
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็มันมีข้างนอกกับข้างในไง
คุณทำอีกกงไม่ได้เลยเหรอ แบบ
เออก็ได้
แบบ อีกอีกอันนึงอ่ะแบบ
เหมือนกัน
แล้วมันต้อง
เออ
มา
ก็แบบ
ต้องมา เอ่อว่าคิดว่ามันจะพื้นที่จะพอไหม
มานี่ นี่ไงอ่ะ งัวนี่
อะไรอ่ะ
งัว อ้าวไม่ยอมเข้าบ้านนะ
คุณก็ขุดหลุม
คุณลงมาโอ้ยไปอยู่ในนี้เลยไปบลู
เออขุดเลยขุดเลย
โอ้ทุกคน มาจุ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  เอ้า มันตายแล้ว โดน creeper ระเบิดตายหมดเลย
มาดิพวกเซมบี้
เอ้
อุ้ย
ยหัวตายมันเร็วอ่ะ
อืม
ไม่พูดหาไม่เลย
เอาทำไรกายมันอ่ะ
มันโดน creeper ระเบิดหลัง
เอาเลยบ้านอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไร
เจ้าเด็กนี่อืม
ถ้าไม่เป็นไรจะเป็นลุงเติบเลย
โอ้ก็บอกไม่เป็นไรแล้วสุดก็เป็นสิไม่เป็นได้ไง
บ้านหายไปครึ่งเลย
โอ้ยคุณโอ้คิดตัวเรียบร้อย
ไว้
เกือบแล้วหรือระเบิดไปแล้วก็ไม่รู้
บ้านหายไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวขอต้องกระถามันกลับมาเหมือนเดิมก่อน
เอ้ย creeper นี่มันก็
อาบาดีดีอาบาดีดี
นอนนอนเดี๋ยวนี้มันมาอีกตัวนึงแล้วแล้วฝนก็ตกอ้าว เรียบร้อยเหล็กมากเลยซอมบี้ก็มาเกิดจริงๆมันมาเนี่ย วันแห่งผีผีทั้งนั้น
คุณเป็นขี้
ชักหรือไงฮะ
เป็นขี้เป็นขี้
คุณรู้ไหมว่ามัน เออช่วยทำเสียงเสียงนั้นสิงั้นผมจะฆ่าคนมันเนี่ย อยู่ จะบ้าตายให้คนนี่แหละ
มันระเบิดทำมัน
ทำอะไรไม่ใช่ทำหรอผมภาพมืออีกฝั่งนึง
นี่ทำ เนี่ยทำ ทำ
ทำตรงไหน
ทำอันแรกที่เรามี ฮะ ฮะ ฮะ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  ฮะ
ยังมีเรามาร้องเพลงอะทำบ้านผมเป็นรูขนาดนี้
ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
เอ้ย วันหนึ่งวันละ
อามูอีแม
หนึ่งวันร้อยเหตุเหตุการณ์นี่
ว อามูอีเอวโอเอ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 
หนึ่งวันเพจ เป็นหนึ่งวันที่มีหนึ่งพันเหตุการณ์จริงๆอ่ะ แบบเรื่องแบบมีหลายเรื่องจริงให้แบบ
อูเลเลอูเลเลอูเลเล
คนนั้นก็เป็นอีกคนนึงที่จะฆ่าวันเนี้ย
อูเลเลอูเลเลอูเลเลแบะแบะแบะ
ปัญหาชีวิตจะจบลงแล้วถ้าเขาเออ
แบะแบะแบะ
เพราะผมปราบเขาวันนี้ได้เนี่ย
แบะ แบะ
ไอ้ creeper มันอยู่ไหนวะอ๋อ ไม่ไหวแล้วว่า อยากอยากโดนระเบิดใส่หน้าครับแบบเต็มหน้าเลยอะ
ถ้าเจ้าอยากมีแฟน เดี๋ยว
หยุดก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ ผมไม่จะกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อไม่ฟังไม่ฟังแล้วมันแปลกๆไม่ฟังแล้วมันเหมือน
เหมือนอะไรไงคุณ
เหมือนมีคนมาทำพัง